สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตาอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามของแดดเฮาเนาะอ่าวันนี้สิพามาเบิ่งเฮ็ดสีโครงโดยงบบ่เกินบ่พอห้าร้อยนะครับอ่าอันนี้ก็คือตัวนี้รองพื้นไว้ก่อนนะครับมาอ่าได้คัดรองพื้นแล้วเนาะเป็นสีรองพื้นอ่างบบ่ถึงห้าร้อยอ่ะใส่หยังแน่คือว่าบ่ถึงห้าร้อยอ่ะนี่ครับสีรองพื้นนี่ป๋องนี่ครับห้าสิบบาทเนาะอ่าห้าสิบแลกเกอร์เงานะครับป๋องละแปดสิบอ่าสองป๋องเป็นอะไรสองป๋องเป็นร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยหกสิบนี่ครับสีนะครับสี่สิบห้าบาทเป็นสีบอลนะครับเอามาโปรยนะครับอ่าเพื่อหยังเพื่อเขาสิบ่ได้ใส่สีตัวนี้พ้นเปลืองนะครับอ่าตัวนี้ปองละร้อยนะครับนะกระดาษทรายนะครับแผ่นละสิบบาทซื้อมาสี่แผ่นอ่ะถ้าอยากหูนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับว่างบห้าร้อยมันสิเฮ็ดได้อีหลีบ่อ่าเฮ็ดแล้วมันสิออกมางามบ่นะครับถ้าอยากรู้กดติดตามนะครับเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ